การระงับความรู้สึกก่อนผ่าตัดงานห้องผ่าตัดและวิสัญญีโรงพยาบาลราษีไศล ทีมวิสัญญีคือใครและมีหน้าที่อะไรบ้างวิสัญญีคือผู้ที่ให้การระงับความรู้สึกโดยการให้ยาหรือทำหัตถการโดยที่ท่านไม่รู้สึกเจ็บปวด ขณะทำการผ่าตัดและเป็นผู้เฝ้าดูสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ท่านปลอดภัยเสร็จสิ้นตลอดการผ่าตัด
ก่อนการระงับความรู้สึกต้องเตรียมตัวอย่างไร
ก่อนการผ่าตัดผู้ป่วยจะได้รับการตรวจเยี่ยมและประเมินจากทีมวิสัญญี โดยจะประเมินเรื่องปัญหาสุขภาพและวิธีการระงับความรู้สึกโดยผู้ป่วยจะต้องแจ้งข้อมูลดังต่อไปนี้
โรคประจำตัวและยาที่ต้องรับประทานเป็นประจำรวมถึงอาหารเสริมสมุนไพรที่รับประทานเป็นประจำการแพ้ยาหรืออาหารต่างๆข้อมูลการเจ็บป่วยของบุคคลในครอบครัวประวัติการแพ้ยาสลบของบุคคลในครอบครัวประวัติการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประวัติการสูบบุหรี่รวมทั้งแจ้งสุขภาพฟันเช่นมีการโยกหรือใส่ฟันปลอม
การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด งดน้ำและอาหาร หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนผ่าตัดเพื่อลดความเสี่ยงในการสำลักอาหารหากท่านไม่ทำการงดน้ำและอาหารตามที่กำหนดการผ่าตัดอาจถูกเลื่อนออกไปเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง งดการแต่งหน้าทาแป้งทาโลชั่นหรือทาสีเล็บเพื่อประเมินอาการขาดออกซิเจนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว หากท่านใส่ฟันปลอมคอนแทคเลนส์เครื่องประดับควรถอดออกให้เรียบร้อยก่อนมาถึงห้องผ่าตัด รวมทั้งทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยในการผ่าตัดบางประเภทผู้ป่วยอาจได้รับการโกนขนบริเวณหน้าท้องหรือบริเวณหัวหน่าว ท่านจะได้รับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำก่อนไปห้องผ่าตัดในการผ่าตัดบางประเภทท่านอาจได้รับการใส่สายสวนปัสสาวะ นอกจากนี้ท่านควรฝึกการหายใจและการไอแบบมีประสิทธิภาพเพื่อลดการคั่งค้างของเสมหะและภาวะปอดแฟบหลังผ่าตัด ฝึกหายใจสามารถทำได้โดยหนึ่งวางมือทั้งสองข้างบนท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่สองสูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆทางจมูก และให้ท้องป่องออกสามหายใจออกโดยวิธีห่อปากเป่าลมออกช้าๆให้ท้องแฟบลงสี่ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้งในทุกๆหนึ่งชั่วโมงที่ไม่ได้นอนหลับ ฝึกการไอเพื่อขับเสมหะหนึ่งผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหรือนั่งโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยสองใช้หมอนหรือผ้าห่มวางบนแผลผ่าตัดสามวางมือทั้งสองข้างบนผ้าห่มกดบริเวณเหนือแผลและใช้สองแขนโอบรอบๆทรวงอกสี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นหายใจไว้ หนึ่งถึงสอง วินาทีพร้อมไอออกมาแรงๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง การเคลื่อนไหวร่างกายและการลุกนั่งโดยเร็วหลังผ่าตัดควรมีการเปลี่ยนท่านอนพลิกตะแคงตัวทุกสองชั่วโมงและลุกนั่งพร้อมทั้งเริ่มบริหารร่างกายทันทีเมื่ออาการดีขึ้น
การระงับความรู้สึกแบบทั่วร่างกายหรือการดมยาสลบ การระงับความรู้สึกทั่วร่างกายคือการทำให้ท่านไม่รู้สึกตัวหรืออยู่ในภาวะสลบโดยการฉีดยาเข้าทางหลอดเลือดดำและสูดยาดมสลบเมื่อยาออกฤทธิ์ทั่วร่างกายทำให้ท่านไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นและไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดขณะผ่าตัด เมื่อท่านมาถึงห้องผ่าตัดท่านจะได้รับการติดตั้งอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพและรับออกซิเจนทางหน้ากากออกซิเจนและได้รับการฉีดยาผ่านทางสายน้ำเกลือหลังจากที่ท่านหลับแล้วท่านจะได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจเข้าทางปากเพื่อช่วยในการหายใจระหว่างการผ่าตัดท่านจะหลับและไม่รู้สึกเจ็บปวดขณะผ่าตัดกรณีที่การผ่าตัดไม่ซับซ้อนหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนขณะผ่าตัด วิสัญญีพยาบาลจะเป็นผู้ประเมินและปลุกท่านให้ตื่นหากท่านรู้สึกตัวให้ทำตามที่วิสัญญีพยาบาลบอก เช่นให้ลืมตาอ้าปากแลบลิ้นกำมือ และให้ท่านหายใจเข้าออกลึกๆผ่านทางท่อช่วยหายใจระหว่างนั้นจะมีการดูดเสมหะในท่อช่วยหายใจและในปากของท่าน หากวิสัญญีพยาบาลประเมินแล้วว่าเข้าเกณฑ์การถอดท่อช่วยหายใจวิสัญญีพยาบาลจะถอดท่อช่วยหายใจให้ท่านและส่งท่านไปสังเกตอาการต่อที่ห้องพักฟื้น
ภาวะแทรกซ้อนจากการดมยาสลบ
อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือวิงเวียนศีรษะ เมื่อมีอาการดังกล่าวให้นอนพักหากนอนพักแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ในกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจยากอาจมีการเจ็บปวดในช่องปาก เช่นมีแผลที่ริมฝีปากเจ็บคอเสียงแหบหากมีฟันโยกอาจมีโอกาสที่จะหลุดได้ ด้วยความปรารถนาดีจากงานห้องผ่าตัดและวิสัญญีโรงพยาบาลราษีไศล